โอเค เดินมาได้พักหนึ่งเจอ เห็ดอ่าหนังไก่เยอะเลย นี่เห็ดหนังไก่ เห็นข้างหลังมันก็จะ ข้างหลังมันจะมีแบบคนๆที่กำลังอ่อนๆ ดอกหนึ่ง สอง ว้าตรงนี้ใต้ไม้ คือ ไม่เห็น นี่ เห็ดอันนี้เวลามันขึ้นมันจะขึ้นเป็น หมู่คณะ สาม นี่มี ข้างล่างอยู่แต่ปล่อยมันไว้เนี่ย สาม เยอะเลยค่ะนี่อีกดอกนึง โอ้ ดอกใหญ่อยู่ อ่อนอยู่เลยสิ อันนี้คุณลุงเขางัดดูค่ะ นี่ลุงเขางัดว่าแม่นหรือเปล่ามันจะมีเห็ดพันธุ์ อุ้ยหัก เห็ดนี้มันเปราะ นี่ ดอกหนึ่ง ว่าเน่าแล้วค่ะทิ้งไป นี่ อันนี้ดอกหนึ่ง เห็ดอันนี้มัน เห็ดนี่มันอันนั้นแหงบ่ได้ จับแหงบ่ได้ มันหักมันเปราะ ตรงนู้นเดี๋ยวได้เห็นตรงนู้นอีก หน่อยนึง ใช่ไหมใช่ นี่เริ่มแห้ง ได้ได้อยู่ นี่อีก เห็ดหนังไก่ก็เอาไป ผัดกะเพราเอาไปแกงอย่างก็ว่าไปแต่ส่วนมากจะเอาไปผัดกะเพรามากกว่า นี่ดอกนึง จับแหงมาได้มันซบผัก โอเค โอเคประมาณนี้แล้วจ้ะ เดินพักหนึ่งเริ่มปวดหลังแล้วค่ะ ช่วงนี้ ผีเห็ดเข้าสิง อันนี้มาบ่อย คิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่จะมาเก็บเห็ดแล้วเพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาว เห็ดมันก็เริ่มตาย นี่ แต่ตรงนี้อีกย้อมหนึ่ง อยู่ติดถนนเลยค่ะ อยู่ติดถนน โอเค โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า